เพื่อไทยดิ้นต้านพลังดูด แพทองธารปลุกใจแดง ในช่วงที่การเมืองร้อนระอุ นายอนุทินชาญวีรกูล ออกมาส่งสัญญาณอาจชิงยุบสภา เพื่อสกัดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การส่งสัญญาณนี้กลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้สสในพรรคเพื่อไทยที่ถูกทาบทามต้องรีบตัดสินใจย้ายพรรค หรือที่เรียกว่าพลังดูด เพื่อไทยจึงต้องเปิดศึกสองด้าน หนึ่ง นายประเสริฐจันทรรวงทอง พ่อบ้านพรรคต้องออกมาตีปลาหน้าไซกล่าวเตือนและขู่จะเปิดเผยหลักฐานการซื้อตัวสสหลายกิโลเพื่อสกัดกั้นเลือดไหลออกหรือการย้ายพรรค สอง นางสาวแพทองธารชินวัตรได้โพสต์ภาพกับนายทักษิณชินวัตรเพื่อปลุกขวัญกำลังใจให้กับคนเสื้อแดงและคนในพรรค เป็นการยืนยันว่าสายใยแห่งอำนาจยังอยู่ครบถ้วน เพื่อต้านทานความหวาดหวั่นและเตรียมพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามา นี่คือการวางหมากสู้ศึกเพื่อหยุดยั้งความพยายามดึงตัวสสและรักษาฐานที่มั่นของค่ายแดงใหญ่ก่อนเข้าสู่สมรภูมิเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง